สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับแฟนๆแอป Facebook Messenger มาบอกครับ เพราะจากนี้ไปเราสามารถล็อกการเปิดแอปด้วย Face ID หรือ Touch ID ได้ง่ายๆแล้วครับ ป้องกันคนอื่นๆมาแอบอ่าน แอบดูข้อความได้แล้ว ไปดูวิธีเปิดใช้ง่ายๆกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ในการอัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน272 ขึ้นไป เพื่อนๆ สามารถล็อกไม่ให้ใครมาเปิดแอป มาแอบอ่าน มาแอบดูข้อความส่วนตัวของเราได้แล้วครับ วิธีการเปิดใช้การล็อกก็ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆ เปิดแอป Messenger ขึ้นมา แตะรูปโปรไฟล์ของเราด้านบน ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะความเป็นส่วนตัว แตะล็อกแอป แตะเปิดสวิตช์ต้องใช้ Face ID หรือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับ Touch ID ให้เปิดสวิตช์ของ Touch ID ได้ครับ ในข้อความถามยืนยันการใช้งาน แตะตกลง จากนั้นเพื่อนๆยังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยครับ ว่าจะให้ล็อกเมื่อไหร่ เช่น ให้ล็อกทุกครั้งที่ออกจากแอป หรือให้ล็อกหลังจากออกจากแอปไปแล้ว 1 นาที 15 นาที หรือ 1 ชั่วโมง เลือกใช้กันได้ง่ายๆ อย่างยืดหยุ่นเลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ ว่าจะมีใครมาแอบอ่าน มาแอบดูข้อความ มาดูข้อมูลส่วนตัวของเรา มาแอบเปิดแอป โดยที่เราไม่รู้ เพราะตอนนี้เราสามารถล็อกป้องกันการเปิดแอป Messenger ได้แล้วครับ แต่ก็ตามสไตล์ของ Facebook ครับ การอัปเดตคุณสมบัติใหม่ๆ บางคนก็ได้ บางคนก็ยังไม่ได้ ต้องลุ้นกันครับ ถ้ายังไม่ได้ก็อาจต้องลองลบแอปแล้วลงใหม่ ถ้าลบแอปลงใหม่แล้วยังไม่ขึ้น ก็ต้องรอให้ Facebook อัปเดตมาให้อย่างเดียวเลยครับ ของเพื่อนๆ ได้ใช้กันหรือยังครับ มีคุณสมบัติใหม่นี้เพิ่มเข้ามากันหรือเปล่า ใช้แล้วชอบไหมครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ